ทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับวันและเวลากันนะคะ มาทบทวนกันหน่อยดูซิ ค่ะ ตัวนี้อ่านว่า 日 ใช่ไหมคะ 日 วันหรือดวงตะวันนะคะ วันหรือดวงตะวัน คำต่อไปอ่านว่า 月 ค่ะ 月 แปลว่าเดือนหรือดวงจันทร์นะคะ คำต่อไปอ่านว่า 号 ค่ะ เฮอเอาฮาวเสียงสี่ 号 นะคะ อย่างเช่นตรงนี้เขาบอกว่า清明节เทศกาลเชงเม้งนะหยุดวันอะไรบ้าง หยุดตรงนี้ค่ะ 五号นะมา一号二号三号四号五号六号七号八号九号10号11号12号13号14号อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หยุดทั้งหมด一二三四นะ四天4วันนะคะ ต่อไปอ่านว่าจี จีกี่หรือเท่าไหร่นะคะ ในการถามวันถามเดือนเราก็จะถามคำว่า จี เย่นะคะ เดือนอะไรนะจีเย่กับจีห้าววันที่เท่าไหร่ แล้วถามว่าวันนั้นเป็นวันอะไรจันทร์อังคารพุธเราก็จะถามด้วยคำว่า 星期几 เหมือนกันนะคะ 星期几星期กี่นั่นแหละ 星期อะไรบ้างนะคะ1 2 3 4 5 6ต่อไปค่ะ ถ้าถามว่าวันที่เท่าไหร่ เมื่อเราจะถามว่าวันที่เท่าไหร่ เราก็จะถามว่าจีห้าวในเลขนี้คือวันที่1เราก็จะตอบว่าอีห้าวใช่ไหมคะอีห้าว二号三号四号五号一号二号三号四号五号ว่ากันไปนะคะจีเย่ล่ะจีเย่ก็คือเดือนอะไร1ปีมี12เดือนเราก็นำเลข1ถึง12มาไว้หน้าเดือนเดือนนั้นเช่น อย่างนี้ค่ะอีเย่เดือน1นะคะเดือนมกรา二月เดือน2กุมภาพันธ์三月เดือน3มีนาคมเป็นต้น ในคำถามที่ถามว่าจีเย่จีห้าว วันที่เท่าไหร่เดือนอะไร ตัวอย่างเช่น ตรงนี้ค่ะ ตัวอย่างเช่นตรงนี้ถ้าเราชื่อวงตรงนี้นะคะ一月รู้อยู่แล้วเดือนมกราคม วันที่1นะคะเราก็จะตอบว่าเดือน1วันที่1ก็เป็น一月一号นะคะ一月一号ค่ะวันที่1เดือน1ทีนี้ถ้าเป็นวันที่19นะคะ19แล้วเราถามว่า几月几号ยังคงอยู่ที่一月ถูกไหมคะเราก็จะตอบว่า一月ตามด้วยเลข19ก็คือ19号นะคะอย่างนี้เป็นต้น30ซิวซิวซิวตัวนี้คือพักนะคะพักหมดเลยเดือนมกราเป็นตรุษจีนใช่ไหมนี่ชูสีชุนเจียชูเออชูซันชูซื่อชูอู่ชูเลี่ยวตรงนี้นะคะเป็นวัน หลังจากวันตรุษจีนก็คือวันขึ้นปีใหม่ของคนจีนคนจีนก็จะหยุดเริ่มจากหยุดวันที่1ของปีใหม่ของเดือนชุน เดือน ฤดูใบไม้ผลิเนี่ยนะคะ อย่างเช่นสมมุติเราบอกว่า24 25 26 27 28 29อันนี้ก็30号ใช่ไหมคะ一月เป็นไงคะ24到30号วันที่24ถึง30เป็นไงซิลค่ะพักผ่อน ซิลสี่นะคะอย่างนี้เป็นต้น ต่อไปลองดูอันนี้เหมือนกันเออเย่เดือน2วันวาเลนไทน์ตรงกับวันที่เท่าไหร่เอ่ย เออเย่วาเลนไทน์คือวันที่14ถูกไหมคะ
四
สื่ออะไรคะ
四
อีมานับกันดู一二三四五六七八
四จำไม่ได้เลย 四四เหรอคะ
九ลองนับกันดูค่ะ一二三
三四
四五六
五六
七
七八
八九
九
十
四哦十
十十十十พอ 11ก็เป็น十一
十十十一十二
十二十三十四
十三十
ใช่
四
ใช่ค่ะ10วันวาเลนไทน์วาเลนไทน์ ตรงกับ14กุมภา เราก็จะแปลง14กุมภาเป็นภาษาจีนว่ากุมภาคือเดือนที่2ใช่ไหมคะก็เป็น二月วันที่14 14นะคะ14号14号นะคะ2月14号วันที่14กุมภา ถ้าเราซื้อบอกว่าวันที่29เดือนกุมภา几月几号เราจะต้องนับยาวเลยใช่ไหมคะเมื่อกี้十四และอะไรต่อ15
15 16
16 17 18 19 20
10
21 22
22
23
23
24
24
25
5
26
26
27
7
27
28
28
แล้วก็ 29ถูกต้องเพราะฉะนั้น几月几号เราก็ตอบว่า二
29
2
月
月
29
29
号
号
号
ค่ะ29号ใช่เลยนะคะนี้ลองดูต่ออีกอันนึงมาอีก三月三月มีอะไรน่าสนใจสมมุติ三月วันที่ตรงนี้ค่ะครึ่งเดือนอุ้ยตัวใหญ่ไปนะ三月ถามว่า几月几号ถ้าเราซื้อวงปฏิทินไว้อย่างนี้几月几号เอ่ยเดือนที่3ถูกไหมคะเราก็จะตอบว่า一二三三月
สาม 月
15คือเท่าไหร่วะ一二三四五六七八九
十五
9
十
10
十
11
11 12 13
12 13 14
14
15
15
ใช่เลยค่ะ
15
15
15号
号ค่ะพินอินมันก็จะเป็นชื่ออันนี้เป็นซานเย่ก่อนซือซืออานซานซานเย่เดือน3เดือนมีนาแล้วก็十五号นะคะ15วันที่15ซานเย่แล้วถ้าหากเป็นวันที่26นะคะเราเริ่มต้นที่20เลยง่ายดี20 20
20
21
21
22
22
23
23
24
24
25
25
แล้วก็26
26
ใช่เราก็จะเขียนว่า三
三月
月二十
二十
六号 3月26号 นะคะ ในภาษาจีน เราจะเอาใหญ่ๆ มาก่อน เอาเดือนมาก่อน แล้วค่อยวันที่นะ 26号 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 นะคะ 26号 ค่ะ ทีนี้มีคำเกี่ยวข้องกับวันอยู่ วันนี้นะคะ คำว่าวันนี้เราอ่านว่า 今天 今天 นะคะ 今天 วันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ เราก็จะถามว่า 今天几月几号 ใช่ไหมคะ มีคำถามเกี่ยวกับวันอยู่สองสามประโยค ไม่ยากนัก ส่วนใหญ่จะถามแค่ว่า 今天 วันนี้ 几月几号 นะ วันนี้เป็นวันที่ 11 เดือน 11 เราก็จะตอบว่า 今天 วันนี้เดือน 11 ค่ะ 11月 วันที่ 11 เหมือนกัน 11号 นะ 11号 นะคะ อย่างนี้เป็นต้น แล้วต่อไป วันนี้วันที่ 11 เดือน 11 จำง่ายๆ นะคะ 今天 นะ วันนี้ ทีนี้มีอีกวันหนึ่ง ปึ้ง ตัวนี้พยัญชนะตัวจือ นี่ออกจือ อู โอ จัว เสียงสาม เสียงสองค่ะ เสียงสองค่ะ
จัว
จัว จัว
เทียน
จัว ใช่ไหมคะ
จัว
ค่ะ ถูกต้อง จัว จัว นะคะ ออกเป็น 昨天 นะคะ 昨天
天
ใช่เลย 昨天 คือเมื่อวานนะคะ เมื่อวาน 昨天 昨天 แปลว่าเมื่อวาน เมื่อกี้เราบอกว่าวันนี้ 今天 วันนี้ วันนี้มันเป็นวันที่ 11 เดือน 11 11月11号 เพราะฉะนั้นถ้า 老师 ถามใหม่ว่าแล้ว 昨天 ล่ะ 昨天
昨天
ถามว่า ถาม 昨天几月几号 ถามเหมือนกัน เมื่อวานเดือนอะไร วันที่เท่าไหร่ เมื่อวานยังคงเป็นเดือน 11 อยู่ดี ถูกไหมคะ
11
เราก็จะตอบอย่างนี้ค่ะ 昨天 几月ล่ะ 11月
11 十
10 号
十月ไม่ใช่เหรอคะ
เดือน
อ๋อ十一月ถูกแล้วค่ะมัน 11
เดือน 11ค่ะเดือน 11วันที่
โทษเข้าใจผิด แหละ
10นะ十一月เดือนพฤศจิกายนแล้วก็วันที่ 10ถูกต้อง
十一月十号
วันนี้เดือน 11วันที่ 11เมื่อวานก็จะเป็นเดือน 11แต่วันที่ 10ถูกไหมคะถอยไป1วันนะถอยไป1วัน จัวเทียนโอเค ต่อไปคำว่า มีจินเทียนวันนี้จัวเทียนเมื่อวานนี้แล้วมีคำว่าหมิงเทียนนะคะหมิงเทียนแปลว่าวันพรุ่งนี้ตัวหนังสือจำง่ายๆมีทั้งดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์เห็นไหมคะสองตัวนี้อ่านว่าหมิงแปลว่าสว่างนะคะสว่างสวัยเลยวันที่ฟ้าสว่างเช้ามาแล้วฟ้าแจ้งละก็คือพรุ่งนี้ นะเหมือนเดิมค่ะจินเทียนวันนี้十一月วันนี้วันที่11十一月不对11号นะวันที่11เดือน11เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้จะเป็น几月几号
十一明天
明天
明天
ก็ยังเป็นเดือน 11ถูกไหมคะ
十一月
十一月
一月
11แล้วพรุ่งนี้ก็ต้องเป็น
十
12ใช่ไหมคะ
二
ถูกต้องค่ะ12 号
十二号
12号明天11月12号นะคะ
十二号。
ค่ะประมาณนี้เนาะ พรุ่งนี้ก็จะหิมะตกใช่ไหมคะ ต่อไปมีคำว่าซิงชีนะคะ ซิงชีใน1สัปดาห์มีอยู่7วันใช่ไหมคะ1สัปดาห์มีอยู่7วัน นะคะซิงชีเดี๋ยวเราจะใส่พินอินให้ซีอิงซิง Z คือ C นะคะแล้วนี่ก็ชีอีชีนะคะซิงชีอี ซิงชี二星期三星期四星期五星期六星期日หรือ星期天นะคะ星期天วันอาทิตย์